สวัสดีครับมาพบกับช่องน้าหำ channel อีกคือเก่าครับมื้อนี้พาพี่พี่น้องมาอัปเดตเนาะครับเนาะ มื้อนี้จะมีเรื่อง พูดคุยกับพี่น้องเนาะ จะมีเทคนิค เทคนิคดีๆนะครับมาฝากพี่ฝากน้องเกษตรกรผู้สิปลูกทุเรียนมือใหม่เนาะครับเนาะ มื้อนี้ จะเป็นเทคนิค เทคนิค ปลูกทุเรียนจังไดให้โตให้รอดนะครับ คือ เริ่มการเตรียมดินนะครับ พี่น้องหลายๆท่าน อาจจะปลูกแล้วบ่รอดเนาะครับเนาะเกิดจากดินดินเฮาหรือเกิดจากการขาด การดูแลเนาะครับเนาะ พี่น้องเกษตรกรหลายๆคนผมจะบอกเทคนิคเนาะครับเนาะเทคนิคคือเทคนิคง่ายๆครับพี่น้องให้พี่น้องเกษตรกรไปปรับปรุงใส่ คือ ดินเนาะครับเนาะ ดินปลูกเฮานี่ ดินก่อนเฮาสิเอาทุเรียนมาปลูกเนาะครับเนาะ เฮาต้องทำการเตรียมดินเนาะครับเนาะ เตรียมดินยังไง คือ ดินเฮามีในพื้นที่เป็นดินแบบใดก็ตามครับพี่น้อง คือ พี่น้องพี่น้องให้สังเกต สังเกต ทุเรียนถุงเนาะครับเนาะ ดินในถุง ดินในถุงทุเรียนนะครับ ให้พี่น้องสังเกต เขาเฮ็ดมาแบบใด เขาผสมหยังมา พี่น้อง ก็ต้องไปเฮ็ดดินตัวนั้นให้คล้ายๆเขาครับ คือแกะถุงมาแล้ว ผมเห็นนะครับผมก็เลย ลองมึง แกะออกมามันจะมีหลายอย่างครับพี่น้อง แกะถุงมา มีดิน ส่วนหนึ่งครับมี มีแกบ แกบนะครับแต่ก็อีกอย่างหนึ่ง ใบบักขามใบบักขามก็มีนะครับสังเกตเบิ่งดีๆกับอัน ขุยเผานะครับเนาะ ขุยบักเผา นั่นแหละครับ ให้พี่น้องสังเกตเบิ่งตัวนั้น บ้านนี้ให้พี่น้องมา ปรับปรุงใส่เบิ่งนะครับ ให้พี่น้องมาเตรียม เตรียมดินพี่น้องนะครับนี่ครับเห็นบ่ครับผมได้ทำการ ผสม ให้มันมีครบ คือจังอยู่ในอัน ถุงเบาที่เขาใส่ต้นทุเรียนมาครับ พี่น้องไปสังเกตเบิ่งเด้อ นี่แหละครับเทคนิคง่ายๆ เทคนิคง่ายๆครับการปลูกทุเรียน ให้โตให้รอดเนาะครับเนาะ การเตรียมดิน เตรียมดินให้คือเขาครับพี่น้อง ให้คือที่มัน เขาเฮ็ด มาเนาะครับเนาะ นี่นะครับทุเรียนเฮาก็จะได้โต ทุเรียนเฮาก็จะได้งามจังซี่ครับพี่น้อง นี่แหละครับเทคนิคที่ผมจะมาบอกมาเล่าให้พี่น้องได้ไปปฏิบัติ ได้ไปนำไปปลูกทุเรียนของเจ้าของเนาะครับเนาะ คือเห็นผลครับ ผมเห็นแล้ว ผมจะเฮ็ดให้มันไข่ดินในถุงเขาครับ ปรุงดินของเฮาให้มันไข่ไข่ดินในถุงที่เขาเพาะเพาะทุเรียนมาครับ บ่แตกต่างกันครับ ทุเรียนจะมัก ดินที่ร่วนซุย เฮาก็ผสมแกบ ผสม ขุยเผานะครับเนาะ ดินดินเฮาจะ ร่วนซุยนะครับ สังเกตเบิ่งครับพี่น้องเอาสำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายครับพูดคุย มาพูดคุยแล้วก็มาให้ความรู้ดีๆเทคนิค ง่ายๆครับนำไปปรับใส่ครับ เห็นเห็นผลครับนี่ เห็นผล ยอดนี่เดินโบยุทธครับพี่น้องเบิ่ง โอ้ จนกองครับพี่น้อง อ่ะสำหรับคลิปนี้ก็มีอย่างไรครับฝากพี่น้องนำถ้ามีประโยชน์ก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามนำกับช่องน้าหำchannel นะครับนะเพื่อเป็นกำลังใจให้กันและกันนะครับสวัสดีครับ